พช.เชียงรายร่วมกับแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย ติดตามการดำเนินงานโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก อำเภอเวียงแก่น วันที่ 29 เมษายน 2567 เวลา 11:30 น.นางสุภาเพ็ญ สิริมาศ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย นำสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย ลงพื้นที่เยี่ยมชม กระบวนการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติกลุ่มสตรีทอผ้าไทยลื้อ บ้านดอนตามแนวพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้า สิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ณ กลุ่มสตรีทอผ้าไทยลื้อบ้านดอนวัดบ้านดอนหมู่ที่ 3 ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ซึ่งอำเภอเวียงแก่นได้สนับสนุนให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปและกลุ่มทอผ้าในอำเภอเวียงแก่นใช้สีจากวัสดุธรรมชาติตามแนวทาง BCG โมเดล และนำแบบลายผ้าพระราชทานลายสิริวชิราภรณ์มาต่อยอดการพัฒนาผ้าทอในพื้นที่ด้วย กลุ่มทอผ้าไทยลื้อบ้านดอน เกิดจากการร่วมกลุ่มกันของสตรีที่ว่างงานจากการทำงานในฤดูเกษตรกรรม โดยได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากหน่วยงานราชการต่างๆ รวมก่อตั้งกลุ่ม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างรายได้และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง และส่วนรวมให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชน และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และเป็นการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในชุมชน ดังนั้น ได้ร่วมการจัดกิจกรรม 3 อย่างด้วยกัน 1. ปลูกผักแบ่งปัน 2. จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปอกลาง 3. ลงพื้นที่เยี่ยมชมกระบวนการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติกลุ่มสตรีทอผ้าไทยลื้อบ้านดอน ในการนี้นางอำไพบัวระดก พัฒนาการจังหวัดเชียงราย มอบหมายให้นางสาวนงลักษณ์กันทสารนักวิชาการพัฒนาชุมชน ชำนาญการรักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอเวียงแก่น พร้อมด้วยนายประชิดชัย จันตคาตนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการทีมงานนักวิชาการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงแก่น ร่วมลงพื้นที่สนับสนุน การดำเนินดังกล่าวด้วย